สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 17 กันยายน 2567 วันนี้มีโอกาสดีได้เดินทางมาถึงในเขตอำเภอเมืองลำพูน มาเห็นวิวทิวทัศน์สวยๆ นะครับ อันนี้เป็นลักษณะเป็นหนองน้ำนะครับ เป็นหนองน้ำธรรมชาติที่ใหญ่มาก กว้างเป็นหลายประมาณ พื้นที่ประมาณ 500-600 เมตรนะครับ ใหญ่กว่าสนามฟุตบอลนะครับผม แล้วก็มีดอกบัว เขาปลูกดอกบัวไว้นี้มากมายนะครับผม แล้วก็ตรงนี้จะมีรุ้งกินน้ำด้วยนะครับผม มีรุ้งกินน้ำ แต่ตอนนี้มันจะเห็นอ่อนๆ นิดหนึ่ง ไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ครับผม ตรงปลายดอยนี้เราเรียกว่าดอยขะหม้อนะครับ เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนดอย เดี๋ยวสักครู่หนึ่งกำลังจะเดินทางไปเยี่ยมชมนะครับผม วันนี้เห็นบรรยากาศสวยๆ ก็เลยเก็บบันทึกภาพไว้นิดหน่อยให้เอามาไว้ดูนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ